สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามเข้ามารับชมจิบกับมือนิกภาพี่น้องมารับชมการเจริญเติบโตของหญ้ากินนีมอมบาซ่า และแปลงที่ปลูกใหม่นะครับ ว่าเพิ่นสิได้ผลผลิตชุดใหม่ขึ้นมามากน้อยเพียงใดในการ ปักดำเอานะครับโดยการหว่านเมล็ดพันธุ์และนำมาปักดำในแปลงแปลงที่พี่น้องเห็นด้านหน้านะครับอายุได้3 สัปดาห์นะครับก็คือ21 วันนะครับ เริ่มจะเขียวแล้วครับช่วงนี้เขียวงามแล้วผมก็จะสอดแทรกการดูแลการจัดการเข้าไปนำนะครับ ผลตอบรับกลับมานะครับ ในการปักดำเอา โดยใส่ ต้นพันธุ์นะครับ ใส่ต้นพันธุ์อยู่ที่เอาผมเฉลี่ยให้นะครับ อยู่นี่บางสวนมันอาจจะใส่อยู่4ต้นพันธุ์นะครับ4ต้นนะครับนี่ หรือผู้ประหยัดเนี่ยก็อาจจะใส่3ว่ามันจะได้ผลผลิตตามออกมา มากน้อยเพียงใดนะครับ มาเบิ่งอ้างอิงก่อนนะครับเพราะว่าแปลงนี่เพิ่นดำอายุมันบ่เท่ากัน อันนี้ดำก้อนนะครับอันนี้ก็ดำมาเพิ่ง1 อาทิตย์ การปักดำแบบผมบอกครับ ให้ดีนะครับจะตัดใบออกก่อน เพราะว่าถ้าตัดใบออกนะครับ ให้ต้นให้รากเพิ่นสมบูรณ์ ช่วงไหนเพิ่นดูดซึมอาหารได้เต็มที่ก่อนตั้งหลักตั้งลำก่อนนะครับจึงให้เพิ่นมาเลี้ยงใบ นี่คือข้อดีของการตัดใบในการปักดำนะครับ พี่น้องเห็นน้ำผมนะครับเพิ่นก็จะใส่ประมาณนี้แหละครับ โมอีไผใส่เกินหาเอาครับย่างหลายโมเกินหานะครับ4 3นี่อาทิตย์หนึ่งมานับต้นน้ำกันครับผม มานับผลผลิตที่เพิ่นได้เพิ่มขึ้นนะครับนี่แค่1 อาทิตย์นะครับผมจากต้นนะครับเพิ่นแตกมา1 2นะครับ3 4 5 6 7 8 9 9ครับสำหรับกอนี่ต้นนี่นะครับ แต่พี่น้องดำนะครับจะได้ผลลัพธ์กลับออกมานี่แค่1 อาทิตย์นะครับ1 อาทิตย์ เอาต้นนี้นะครับ1ครับผม2 3 4 5 6 7นะครับ ได้เพิ่มขึ้นมา7เนาะพี่น้องเนาะ จากที่เอามาปักดำประมาณ 3-4 ต้นครับนี่แค่1 อาทิตย์นะครับ การจัดการช่วงนี้นะครับการดูแล สำหรับปักดำใหม่1 อาทิตย์ ก็คือ ค่อยรดน้ำไปก่อนนะครับรดน้ำให้เพิ่นบ่ว่าสิเป็นระบบใดก็ตาม รดน้ำไปก่อนแต่ว่าฝุ่นปุ๋ยเพิ่นยังจะบ่ทันได้เร่งเต็มที่นะครับให้ต้นเพิ่นสมบูรณ์แข็งแรงก่อนยังจะให้ฝุ่นให้ปุ๋ยตาม น้ำนะครับ ก็บ่จำเป็นว่าต้องรดทุกมื้อก็ได้นะครับรดให้ชุ่มแล้วเฮามา สำรวจเบิ่งผิวดินเฮาว่ามันมีความชุ่มชื้นบ่ถ้ามีความชุ่มชื้นอยู่ก็เว้นไปก็ได้คือกันนะครับ ก็บ่ได้สิ้นเปลืองมากมายอีหยังนะครับบ่ว่าสิเป็นวิธีใด แต่ว่าพี่น้องมีระบบน้ำที่ดีนะครับเพิ่นก็เจริญเติบโตได้ดี ต่อมานะครับมาถึงห่วงอายุที่ผมทายอยู่นี่ก็คือ3 สัปดาห์21 วัน น้องจะเห็นความแตกต่างนะครับขึ้นมาทันที การจะให้ฝุ่นให้ปุ๋ยนะครับ เพิ่นก็ให้เริ่มตั้งแต่2 อาทิตย์ นะครับนี่มัน3 อาทิตย์เริ่มให้แล้ว อาจจะให้เป็นฝุ่นไปก้อนเลี้ยงไปก้อนนะครับ หญ้าชีนี่ข้อดีก็คือว่า มันว่ามีฝุ่น บ่ให้ปุ๋ยเคมีเลยนี่ก็ยังอยู่ได้อยู่นะครับยังอยู่ได้อยู่ยังงามได้คือกัน ตาผู้ที่อยาก ให้มันงามเพิ่มขึ้นนะครับก็ ปุ๋ยเคมีเฮาเพิ่มเข้าไปน้ำก็ได้ผิว มาเบิ่งนะครับ การเจริญเติบโตมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับเนาะกับแปลงนี้ครับ กับแปลง1 อาทิตย์นะครับค่อนข้างจะเขียวงามแล้วเพราะเพิ่นเริ่มให้ฝุ่นแล้วนี่ครับบาดนี้ เริ่มให้ฝุ่นให้ปุ๋ยถ้าพี่น้องจะเร่งก็ช่วงนี้เหมาะสมครับ เหมาะสมเลยนะครับ สำรวจครับ ต้นที่เพิ่มขึ้นนะครับจากดำ3-4 ต้นพันนะครับ ก็เริ่มจะเริ่มเติบโตขึ้นมาแทนเรื่อยๆแล้วครับทดแทนต้นไม้มาเรื่อยครับ1 2 3 4 5ครับ6 7 8 9 10ครับก็แล้วแต่ต้นนะครับเนาะต้นใดสมบูรณ์เพิ่นก็เกิดทรงขึ้นมาต้นไม้มาได้หลายมาเบิ่งอันนี้ครับผมนี่เยอะนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ครับผม9 10 11 12 13 13ต้นครับได้เพิ่มขึ้น มา13ต้นครับ ค่าเฉลี่ยนะครับ บ่ต่ำกว่า10นะครับ กำไรทวีคูณเนาะครับเนาะสำหรับผู้ที่ปักดำเอาแบบนี้ครับ การจัดการการดูแลถือว่าง่ายครับผมมีช่องว่างให้เฮาย่างเข้ามา วัชพืชแบบนี้นะครับ ห้องกระโลกออกได้ครับผม โลกออกไปครับ ง่ายๆเลยครับผม นี่ก็เป็นปัญหาข้อเสียช่วงดำไม้แหละครับ นี่นะครับเอาหุ่นเข้าเอิ้นนะครับลกออกไปจากแปลงนะครับผม กับผลลัพธ์ตอบแทนกลับมาถือว่าคุ้มค่ามากๆครับสำหรับหญ้ากินนี่มอมซานะครับแตกกอได้เร็วแตกกอได้ดีครับ บ่ทำผลลัพธ์บ่ต่ำก็10ต่อกอต่อต้นนะครับที่ผม ถ่ายทำพี่น้องรับชมเมื่อกี้นะครับอันมามองถึงปัญหานะครับก็ยังปัญหานะครับพบปัญหายังบ่ช่วงนี้นะครับ บ่ค่อยจะมีปัญหาหรอกครับเพราะว่าเพิ่นเจริญเติบโตได้เต็มที่แล้ว ก็อยู่ที่ เจ้าของนะครับว่าเฮาจะดูแลเพิ่นได้ดีประมาณใด มีน้ำมีระบบน้ำที่ มันคงบ่มีฝุ่นมีปุ๋ยใส่เพิ่นบ่นะครับแค่นั้นนะครับสำหรับผู้ที่ อยากได้ต้นไม้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัดเลยครับช่วงนี้ ตัดออกเลย แห้งตัดแห้งเจริญเติบโตขึ้นมาแทนทดแทนกันเรื่อยๆนะครับผม ถ้าผู้ต้องการเร่ง สำคัญก็คือฝุ่นอย่าให้ขาดครับฝุ่นขี้ไก่เฮานี่ครับผมหรือขี้งัวขี้ควายอย่าให้ขาดนะครับ เพราะว่าถ้าขาดไป ใบเพิ่นจะค่อนข้างจะซีดนะครับเหลือง บ่สวยงามนะครับเจริญเติบโตได้บ่ดี สำหรับกับการ รดน้ำเป็นประจำทุกครั้งนะครับเมื่อให้น้ำให้ฝุ่นให้ปุ๋ยเพื่อซอยกันเร่งนะครับขับเคลื่อนซอยกันฝุ่นปุ๋ยน้ำนะครับ นี่คือผลผลิตของหญ้า กินนี่มอมาซาได้ห่วง1 อาทิตย์นะครับ กับห่วง3 อาทิตย์ต่อไปผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งหญ้าที่มีอายุอยู่ที่7 เดือนนะครับว่าเพิ่นแตกก่อจะเริ่มเติบโตได้ ต้นไม้นะครับขึ้นมาหลายปานใดผลผลิตตอบรับกลับมาดีประมาณใดนะครับติดตามรับชมครับ ตามมาถึงสวนหญ้าแปลงหญ้าอายุได้7 เดือนนะครับของป้าที่เพิ่นเจียวอยู่ด้านหน้านะครับ จะพาพี่น้องมาเบิ่ง การเจริญเติบโตของเพิ่นจากที่ผมถ่ายมาบางหันก็คือ1 อาทิตย์ และก็3 สัปดาห์นะครับมาเบิ่งความแตกต่างนะครับผม อันนี้เพิ่นเจียวออกครับผม เจียวออกเรื่อยๆก็แท่งต้นไม้ทดแทนขึ้นมาเรื่อยๆครับ เฮามานับน้ำกันนะครับ ว่าเพิ่น มันสินับไว้บ่ล่ะพี่น้อง <laughs> เงาหนึ่งนะครับว่างันประมาณ10 กว่าต้นนะครับเฉลี่ย10 กว่าต้น สำหรับหญ้า1 อาทิตย์กับ3 สัปดาห์ เบื้องนี้ครับหญ้า7 เดือนพี่น้องมามันจะเริ่มเติบโต ขึ้นหลายปานใดเนาะ เอานับน้ำผมครับ แต่เย็กต้นแล้วครับพี่น้องนับซอยกันเด้อนับหลงนะครับเดี๋ยว1 2 3นะครับ4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 โอ้อย่าให้นับเถอะพี่น้อง <laughs> บ่ไหวครับต้นหนึ่งประมาณ เอา40ก็มีครับ ละเหงาละกว่านะครับ30ก็มีครับผม20นี่ไม่ต้องไปพูดถึงครับเลื่อยแล้วนะครับถ้าหญ้า7 เดือน จะเริ่มเติบโตได้เร็วมากสำหรับหญ้ากินนีบอมาซ่านะครับแปลงที่ป้าเพิ่นตัดอยู่ก็ประมาณ20 วันนะครับ ที่เพิ่นเจียวอยู่กำลังงามครับผมอันนี้ก็ตัดออกเป็นชุดๆนะครับผลผลิตติดตามออกมานะครับก็มีทั้งแท่งขึ้นไม้ น้ำก่อน้ำต้นแท่งขึ้นไม้น้ำลำต้นเก่าหรือผลิตชุดใหม่ขึ้นมานะครับเรื่อยๆครับผมทดแทนกันขึ้นมาแห้งตัดแห้งเจริญเติบโตได้ดี ซึ่งฤดูนี้ก็คือบ่ต้องเพิ่ม ปริมาณฝุ่นปุ๋ยหลายปานใดนะครับ เพราะว่าเพิ่นเจริญเติบโตได้เร็วอยู่แล้วหน้าแล้งนะครับการจัดการหน้าแล้งหน้าหนาวอาจจะเข้มข้นแน่ในการดูแลการจัดการนะครับนี่แหละครับผมพาพี่น้องมารับชมให้พี่น้องได้เห็นว่าถ้าเฮาปลูกหญ้าชนิดนี้อยู่ การเจริญเติบโตของเพิ่น มันเจริญเติบโตได้เร็วประมาณใดนะครับว่าเฮาสิไปใส่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายหรือว่าเลี้ยงหยังล่ะครับต่างๆที่เพิ่นกิน หญ้านะครับสัตว์ชนิดต่างๆทุกชนิดนะครับเฮาก็จะได้ ข้อดีของการ ปลูกหญ้าชนิดนี้อยู่ดังพี่น้องได้เห็นนะครับคือเจริญเติบโต ได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับทั้งเก่าทั้งใหม่ที่เข้ามารับชมท่านที่กำลังสนใจอยู่อาจจะได้เห็น วงจรการเกิดของเพิ่นนะครับของหญ้าที่ว่าเพิ่นเกิด ใหญ่โตทดแทนกันมาได้ประมาณใดครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับผม